สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า หุ้นสหรัฐพุ่งขึ้นในช่วงท้ายการซื้อขายส่งผล เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำสถิติปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน หุ้นสหรัฐปิดบวกอย่างแข็งแกร่งในวันพฤหัสบดีเป็นครั้งที่ สี่ ติดต่อกัน เนื่องจากความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อรัฐบาลใหม่ของประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงอยู่ในระดับสูง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขยับขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำสถิติปิดสูงสุดที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง จุด ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ปิดในระดับสูงสุดตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคม ดัชนีดาวโจนส์และ NASDAQ Composite เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ทำให้ทั้งสองดัชนีอยู่ต่ำกว่าจุดสูงสุดตลอดกาลไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีหลักต่างๆ ปิดใกล้จุดสูงสุดของวันจากแรงซื้อในช่วงท้ายตลาด แรงหนุนล่าสุดของตลาดเกิดจากผลประกอบการของบรรดาบริษัทที่แข็งแกร่งความตื่นตัวเกี่ยวกับโอกาสในการพัฒนาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ และการตอบรับเชิงบวกต่อแนวทางสนับสนุนธุรกิจของประธานาธิบดีทรัมป์ สรุปประเด็นสำคัญจากคำกล่าวของทรัมป์ที่งาน World Economic Forum ใน ดาวอส ทรัมป์กล่าวว่าจะใช้มาตรการภาษีนำเข้าเพื่อผลักดันให้บริษัทต่างๆผลิตสินค้าในสหรัฐ และจะปรับลดภาษีให้กับบริษัทที่ผลิตบนแผ่นดินอเมริกา ทรัมป์ขอให้ซาอุดีอาระเบียและกลุ่มโอเปกซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ลดราคาน้ำมันโดยระบุว่าราคาน้ำมันที่ถูกลงจะนำไปสู่อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลง ภาพรวมผลประกอบการ หุ้นของ จี อี Aerospace เพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ Union Pacific เพิ่มขึ้น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังรายงานกำไรดีกว่าที่คาดในขณะที่ American Airlines ร่วง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังออกแนวโน้มผลงานที่น่าผิดหวัง หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีรายใหญ่ Arm Holding ร่วง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากพุ่งขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ Nvidia ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวในแดนลบระหว่างวันก่อนจะปิดบวกเพียงเล็กน้อย เมื่อวานนี้เป็นผู้นำในการดันดัชนีดาวโจนส์ โดยทั้งสองบริษัทถูกกล่าวถึงในฐานะพันธมิตรด้านเทคโนโลยีในโครงการมูลค่า ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐที่ประกาศในสัปดาห์นี้นำโดย Oracle OpenAI และ SoftBank เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ หุ้น Oracle พลิกจากลบเป็นบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม วันที่ผ่านมา หุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อื่นๆ เคลื่อนไหวหลากหลายทิศทาง Microsoft Amazon และ Meta Platform ปิดบวก Apple Alphabet Tesla และ Broadcom ปรับตัวลดลง ตลาดอื่นๆ bitcoin ซื้อขายที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐในช่วงบ่ายของวันเพิ่มขึ้นจากระดับต่ำสุดที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้าสกุลเงินดิจิทัลทำสถิติสูงสุดเหนือ หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐเมื่อวันจันทร์ก่อนพิธีสาบานตนของทรัมป์จากความหวังของนักลงทุนว่ารัฐบาลชุดใหม่จะใช้นโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมคริปโต ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปี ซึ่งอ่อนไหวต่อการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจาก สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อวาน ฟิวเจอร์ทองคำลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่ฟิวเจอร์น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ร่วง หนึ่งจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้เคลื่อนไหวมากที่สุดในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันพฤหัสบดี หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง โมเดอร์นาเพิ่มขึ้น สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นของโมเดอร์นาปรับตัวขึ้นมากที่สุดในกลุ่มหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นการต่อยอดจากการพุ่งขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ หลังแลรี่ เอลลิสันได้พูดถึงศักยภาพของ เอ ไอ ในการพัฒนาวัคซีนมะเร็งนอกจากนี้โมเดอร์นายังได้รับเงินทุนเพิ่มเติมจากรัฐบาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อสนับสนุนการพัฒนาวัคซีนป้องกันไวรัสไข้หวัดนก จี อี Aerospace เพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผู้ผลิตชิ้นส่วนการบินรายนี้ ซึ่งยังคงใช้สัญลักษณ์หุ้นเดิมตั้งแต่ยุคของ General Electric รายงานยอดขายและกำไรไตรมาส สี่ ที่สูงกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์อีกทั้งยังแสดงแนวโน้มกำไรที่แข็งแกร่งไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยเน้นย้ำถึงความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่เคยส่งผลกระทบต่อการผลิตเครื่องบินเมื่อปีที่แล้ว Union Pacific เพิ่มขึ้น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หุ้นผู้ให้บริการขนส่งทางรถไฟรายนี้ปรับตัวสูงขึ้น หลังรายงานกำไรต่อหุ้นไตรมาสล่าสุดเพิ่มขึ้นเทียบกับปีก่อนหน้าและสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ ต้นทุนเชื้อเพลิงที่ลดลงช่วยหนุนผลประกอบการขณะที่บริษัทระบุถึงการพัฒนาความเร็วในการขนส่งสินค้าด้วยรถไฟ และประสิทธิภาพแรงงานที่ดีขึ้น หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ Electronic Arts ลดลง สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้นของผู้พัฒนาเกมวิดีโอรายนี้ร่วงแรงที่สุดในกลุ่ม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังบริษัทปรับลดคาดการณ์รายได้จากการขายเกม โดยระบุว่าผลประกอบการที่ต่ำกว่าเป้าเกิดจากเกมหลายรายการ โดยเฉพาะเกมฟุตบอลที่คาดว่าจะมียอดขายลดลงเทียบกับปีก่อนในรายงานผลประกอบการประจำไตรมาสที่จะเผยแพร่ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ Leidos Holding ลดลง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าบริษัทจะได้รับสัญญาจ้างจากหน่วยงานความปลอดภัยด้านการขนส่งของสหรัฐหรือ ที เอส เอ เพื่อบำรุงรักษาอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยที่สนามบินทั่วประเทศ แต่หุ้นกลับร่วงหลังการประชุมผู้ถือหุ้นของ คาซี อินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งเป็นผู้รับเหมาภาครัฐเช่นกันมีการพูดถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลทรัมป์ในการควบคุมการใช้จ่ายของภาครัฐ ส่งผลให้หุ้นคาซี อินเตอร์เนชั่นแนลร่วง เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วย ไมครอนเทคโนโลยี ลดลง สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หุ้นบริษัทผู้ผลิตชิปรายนี้อ่อนตัวหลัง เอส เค Hynix จากเกาหลีใต้กล่าวในการประชุมผู้ถือหุ้นว่าแนวโน้มความต้องการในปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีความไม่แน่นอน แม้ว่าความต้องการจาก เอ ไอ จะยังคงแข็งแกร่ง แต่ยังไม่มั่นใจเกี่ยวกับตลาดมือถือและ พี ซี เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายการค้าและสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ อย่างไรก็ตามไมครอนมีโอกาสได้เปรียบมากกว่าคู่แข่งจากเกาหลีใต้จากนโยบายของรัฐบาลทรัมป์รวมถึงโครงการโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ Stargate ที่เพิ่งประกาศ สาม ประเด็นเศรษฐกิจสำคัญจากสุนทรพจน์ของทรัมป์ในงาน World Economic Forum ประธานาธิบดีทรัมป์นำเสนอแนวทาง America First ในเวทีประชาคมโลกโดยเน้นย้ำการปรับลดภาษีการสกัดกั้นผ่านมาตรการภาษีนำเข้าและการส่งเสริมพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ทรัมป์ได้กล่าวถึงแผนเศรษฐกิจของตนในการประชุมผู้นำทางธุรกิจและการเมืองระดับโลกที่ดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยย้ำประเด็นการขยายการปรับลดภาษีที่ริเริ่มในปี สองพันสิบเจ็ด การใช้อัตราภาษีนำเข้าเพื่อกระตุ้นการผลิตในประเทศ และการสนับสนุนพลังงานจากน้ำมันและก๊าซแทนลม และพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นหัวข้อหลักในช่วงการหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี หนึ่ง ใช้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติเพื่อลดเงินเฟ้อ ทรัมป์ระบุว่ารัฐบาลของเขาจะสนับสนุนการผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในสหรัฐอย่างเต็มที่ โดยเริ่มจากชุดคำสั่งฝ่ายบริหารที่ลงนามทันทีในวันแรกที่เข้ารับตำแหน่ง ซึ่งพยายามยกเลิกกฎหมายที่อดีตประธานาธิบดีไบเดนเคยลงนามเพื่อส่งเสริมพลังงานสีเขียว ทรัมป์อธิบายว่าการขยายการผลิตพลังงานดังกล่าว จะช่วยลดต้นทุนและดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมคริปโตและ เอ ไอ ที่ใช้พลังงานมหาศาล สหรัฐมีปริมาณน้ำมันและก๊าซมากที่สุดในโลกและเราจะใช้มัน ทรัมป์กล่าวนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายแทบทุกสินค้าและบริการแล้ว ยังทำให้สหรัฐกลายเป็นมหาอำนาจด้านการผลิตและเป็นเมืองหลวงของ เอ ไอ และคริปโตในระดับโลก นอกจากนี้ทรัมป์ยังขอให้ซาอุดีอาระเบียและกลุ่มโอเปกลดราคาน้ำมันเพื่อเปิดทางให้ดอกเบี้ยลดลง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด คงอัตราดอกเบี้ยกองทุนของเฟดในระดับสูงกว่าปกติ เพื่อลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจและสกัดเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงหลังการระบาดใหญ่ทรัมป์เรียกร้องให้เฟดซึ่งไม่ขึ้นตรงต่อทำเนียบขาวลดอัตราดอกเบี้ยทันที แม้อัตราเงินเฟ้อปัจจุบันยังสูงกว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม เมื่อราคาน้ำมันลดลงผมจะสั่งให้อัตราดอกเบี้ยลดลงทันที เขากล่าว สอง ใช้ภาษีนำเข้าจูงใจให้ผลิตสินค้าในสหรัฐ ทรัมป์อธิบายว่าแผนงานเกี่ยวกับภาษีนำเข้าของเขาจะกระตุ้นให้บริษัทต่างๆย้ายฐานการผลิตมายังอเมริกา ถ้าคุณไม่ผลิตสินค้าของคุณในอเมริกา ซึ่งเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณก็จะต้องจ่ายภาษีนำเข้าอัตราภาษีจะแตกต่างกันไปแต่รายได้จำนวนนับแสนล้าน หรือหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐจะไหลเข้าสู่คลังเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจและใช้หนี้ ทรัมป์กล่าว ภายใต้รัฐบาลทรัมป์จะไม่มีที่ไหนบนโลกดีไปกว่าสหรัฐในการสร้างงานสร้างโรงงานหรือขยายธุรกิจ แม้ทรัมป์ยังไม่ได้ใช้มาตรการตั้งกำแพงภาษีนำเข้าทันทีในวันแรก ตามที่เคยประกาศระหว่างหาเสียง แต่ได้ขู่ว่าจะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากแคนาดาและเม็กซิโก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่ม หนึ่ง กุมภาพันธ์ นอกจากนี้เขาเคยขู่จะเก็บภาษีนำเข้าจากจีนสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเก็บภาษีนำเข้าจากทุกประเทศที่อาจสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแบบครอบคลุม นักเศรษฐศาสตร์ระบุว่าการตั้งภาษีในลักษณะนี้อาจดันเงินเฟ้อให้สูงขึ้น โดยราคาจะเพิ่มขึ้นตามประเทศต้นทางและสินค้าประเภทที่ได้รับผลกระทบอย่างไรก็ดีตลาดการเงินยังมองว่ามาตรการดังกล่าวอาจเป็นเพียงกลยุทธ์ในการเจรจาและจะไม่ถูกบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบ สาม การลดภาษียังคงเป็นเป้าหมายสำคัญ ทรัมป์ระบุว่าการต่ออายุกฎหมายปรับลดภาษีและสร้างงาน ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆ โดยกฎหมายชุดนี้จะหมดอายุในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมีหลายมาตราที่ทำให้ระบบภาษีซับซ้อนยิ่งขึ้นสำหรับผู้เสียภาษีทั่วไป การปรับลดภาษีปี สองพันสิบเจ็ด ให้ประโยชน์โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้สูงจากการวิเคราะห์ของหลายหน่วยงาน ศูนย์นโยบายภาษี การวิเคราะห์การกระจายประโยชน์ของกฎหมายปรับลดภาษีและสร้างงาน ซึ่งผ่านโดยคณะกรรมการการเงินของวุฒิสภา ทรัมป์ยังกล่าวย้ำถึงแนวคิดในการลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับบริษัทที่ผลิตสินค้าภายในสหรัฐลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ระหว่างการหาเสียง Eleven Health ปรับตัวขึ้นหลังรายงานผลประกอบการดีกว่าคาดพร้อมปรับเพิ่มเงินปันผล หุ้นของ Eleven Health ขยับขึ้นในวันพฤหัสบดีหลังผู้ให้บริการประกันสุขภาพรายนี้ รายงานผลประกอบการดีกว่าคาดจากเบี้ยประกันที่เพิ่มขึ้นการเข้าซื้อกิจการใหม่ และการเติบโตของธุรกิจบริการด้านเภสัชกรรม พร้อมทั้งประกาศเพิ่มเงินปันผล บริษัทมีกำไรต่อหุ้น อี พี เอส แบบปรับปรุงไตรมาสที่ สี่ ที่ สามจุดแปดสี่ ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่รายได้จากการดำเนินงานเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อนหน้าอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดศูนย์ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ตามข้อมูลของ Visible Alpha รายได้ของธุรกิจประกันสุขภาพ Health Benefits เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นผลจากการปรับขึ้นเบี้ยประกันขณะที่ธุรกิจแคลอนปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากการเปิดตัวและการเติบโตของโครงการบริหารความเสี่ยงใน Carelon Service และการเข้าซื้อกิจการในปี สองพันยี่สิบสี่ Eleven ประกาศเพิ่มเงินปันผลรายไตรมาสต่อหุ้นจาก หนึ่งจุดหกสาม ดอลลาร์สหรัฐ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ โดยจะจ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ให้กับผู้ถือหุ้นที่มีรายชื่อปิดสมุดทะเบียนในวันที่ สิบ มีนาคม แม้หุ้นจะเพิ่มขึ้นราว สองเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ แต่ราคาหุ้นของ Eleven Health ยังคงลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบปีที่ผ่านมา Union Pacific พุ่งหลังรายงานกำไรแข็งแกร่งจากต้นทุนเชื้อเพลิงลดลง หุ้นของ Union Pacific ขยับขึ้นในวันพฤหัสบดีหลังผู้ให้บริการขนส่งทางรถไฟรายใหญ่รายนี้ รายงานผลประกอบการดีกว่าคาด เนื่องจากต้นทุนเชื้อเพลิงลดลง บริษัทระบุว่ากำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่ สี่ เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อนอยู่ที่ สองจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐสูงกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ขณะที่รายได้จากการดำเนินงานลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกจุดหนึ่งสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าที่คาดหวังเล็กน้อยตามข้อมูลของ Visible Alpha การเติบโตของกำไร Union Pacific มาจากต้นทุนเชื้อเพลิงที่ลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ และราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยต่อแกลลอนที่บริษัทใช้ลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นไตรมาสที่ สี่ ติดต่อกันที่ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยลดลง บริษัทยังคาดการณ์ว่าตัวเลขกำไรต่อหุ้นทั้งปีจะเติบโตอยู่ในกรอบ ตัวเลขหลักเดียวขั้นสูงถึงตัวเลขสองหลักต่ำในช่วง สาม ปี แต่เตือนว่าปริมาณขนส่งสินค้าอาจได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่หลากหลายอุปสงค์ถ่านหินและการเปรียบเทียบด้านการขนส่งหลายรูปแบบระหว่างประเทศที่ท้าทายเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว หุ้นของ Union Pacific เพิ่มขึ้นราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายระหว่างวันพฤหัสบดีและปรับตัวขึ้นแล้วกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปี Arm Holding แนวรับและแนวต้านที่ควรจับตาขณะหุ้นปรับฐานหลังพุ่งแรง หุ้นของ Arm Holding ร่วงในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีหลังจากพุ่งขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้จากข่าวความร่วมมือด้านเทคโนโลยีในโครงการโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ Stargate มูลค่า ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐที่รัฐบาลทรัมป์ประกาศ นักลงทุนมองว่าโครงการ Stargate เป็นโอกาสสำคัญของ ARM ซึ่งมี SoftBank ถือหุ้นใหญ่ และเป็นพันธมิตรกับ Oracle รวมถึง OpenAI ผู้พัฒนา ChatGPT ซึ่งร่วมกันเป็นแกนนำโครงการ ทางเทคนิคหุ้น ARM สามารถเบรกทะลุโครงสร้างสามเหลี่ยมสมมาตรในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่ายังมีโอกาสปรับขึ้นต่อไปยิ่งไปกว่านั้นการพุ่งขึ้นเมื่อวันพุธมาพร้อมกับปริมาณการซื้อขายสูงสุดนับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคม อันแสดงให้เห็นถึงการเข้ามาซื้อของนักลงทุนสถาบัน แม้ดัชนีวัดความแข็งแกร่งสัมพัทธ์ อาร์ เอส ไอ ชี้ให้เห็นว่าแรงส่งเชิงบวกยังคงอยู่ ค่ามากกว่า เจ็ดสิบ บ่งชี้ภาวะซื้อมากเกินไป แต่ก็อาจมีการแกว่งตัวในระยะสั้น ระดับแนวต้านที่ควรจับตาสำหรับ ARM อยู่ราว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และ สองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ขณะเดียวกันแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หุ้น ARM ซึ่งราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวในรอบปีที่ผ่านมาปรับลงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในวันพฤหัสบดี โดยล่าสุดซื้อขายใกล้บริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ จี อี Aerospace พุ่งหลังผลประกอบการสูงกว่าคาด หุ้นของ จี อี Aerospace พุ่งขึ้นในช่วงก่อนเปิดตลาดวันพฤหัสบดีหลังรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ สูงกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์อย่างมาก บริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์และชิ้นส่วนสำหรับเครื่องบินระบุว่ามีกำไรสุทธิ หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นจากรายได้ สิบจุดแปดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่ากำไรสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น และรายได้ สิบจุดศูนย์หนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลจาก Visible Alpha รายได้หลักของ จี อี Aerospace มาจาก สอง ธุรกิจคือเครื่องยนต์ และบริการเชิงพาณิชย์และธุรกิจป้องกันและระบบขับเคลื่อน โดยทำรายได้ เจ็ดจุดหกห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และ สองจุดห้าสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐตามลำดับซึ่งใกล้เคียงที่นักวิเคราะห์คาด สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า จี อี Aerospace คาดการณ์ว่ารายได้แบบปรับปรุงจะเติบโตในอัตราเลข สอง หลักระดับต่ำ จากที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์สู่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ และคาดการณ์กำไรต่อหุ้น อี พี เอส ไว้ระหว่าง ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ถึง ห้าจุดสี่ห้า ดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นจาก สี่จุดหกศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ หุ้นของ จี อี ขยับขึ้นราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายล่าสุดโดยก่อนหน้านี้ได้ปรับตัวขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่แยกตัวออกจาก จี อี Vernova เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว American Airlines ร่วงหลังแนวโน้มผลประกอบการไม่สดใส หุ้นของ American Airlines ปรับตัวลดลงในการซื้อขายก่อนเปิดตลาดวันพฤหัสบดีจากการคาดการณ์ผลประกอบการที่อ่อนแอ แม้ว่าผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ จะออกมาสูงกว่าคาด สายการบินรายงานกำไรสุทธิไตรมาสที่ สี่ ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ศูนย์จุดแปดสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นจากรายได้ สิบสามจุดหกหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยนักวิเคราะห์คาดการกำไรไว้ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ศูนย์จุดหกศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น และรายได้ สิบสามจุดสามเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลจาก Visible Alpha อย่างไรก็ตามบริษัทคาดการณ์ว่าผลประกอบการไตรมาสแรกจะขาดทุนแบบปรับปรุง ศูนย์จุดสองศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ซึ่งแย่กว่าที่ Visible Alpha คาดการณ์ว่าอาจขาดทุน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น สำหรับทั้งปีอเมริกันแอร์ไลน์คาดว่าจะมีกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงระหว่าง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ถึง สองจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ โดยค่าเฉลี่ยที่ สองจุดสองศูนย์ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของการคาดการณ์ สองจุดสามห้า ดอลลาร์สหรัฐ ก่อนหน้านี้สายการบินคู่แข่งอย่างเดลต้าแอร์ไลน์และยูไนเต็ดแอร์ไลน์ต่างรายงานแนวโน้มผลประกอบการที่ดีกว่า พร้อมย้ำถึงการเติบโตของผลิตภัณฑ์พรีเมียมของแต่ละสายการบิน หุ้นของอเมริกันแอร์ไลน์ร่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายก่อนเปิดตลาด แม้จะเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ขณะที่หุ้นของยูไนเต็ดและเดลต้าพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับในช่วงเวลาเดียวกัน Nano Nuclear Energy เน้นย้ำถึงการเข้าซื้อชุดสิทธิบัตรทั่วโลกที่สำคัญ เกี่ยวกับการออกแบบเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบโมดูลาร์ที่เคลื่อนย้ายได้ สิทธิบัตรที่ได้มาล่าสุดจาก Ultra Safe Nuclear เพิ่มการคุ้มครองที่เกี่ยวข้องกับไมโครรีแอคเตอร์แบบพกพาและแบบโมดูลาร์ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของ Nano Nuclear Energy ที่อยู่ระหว่างการพัฒนาได้แก่ ซีอุส และโอดิน รวมถึงเครื่องปฏิกรณ์ Kronos เอ็ม เอ็ม อาร์ และ Loki เอ็ม เอ็ม อาร์ ที่เพิ่งได้มา Nano Nuclear Energy ขอเน้นย้ำถึงการเข้าซื้อทรัพย์สินทางปัญญาที่สำคัญ ซึ่งครอบคลุมสิทธิบัตรที่ได้รับการอนุมัติในหลายประเทศ เพื่อสนับสนุนเทคโนโลยีไมโครรีแอคเตอร์แบบโมดูลาร์ที่บริษัทกำลังพัฒนา ชุดสิทธิบัตรที่ได้มาในครั้งนี้ประกอบด้วยสิทธิบัตรเลขที่ หนึ่งศูนย์สองสองเก้าเจ็ดห้าเจ็ด บี สอง จากสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีชื่อว่า Modular Transportable Nuclear Generator รวมถึงสิทธิบัตรที่จดทะเบียนแล้วในประเทศแคนาดา สหพันธรัฐรัสเซีย ประเทศญี่ปุ่น สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐเกาหลี และโดยองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก สิทธิบัตรเหล่านี้เพิ่งถูกเข้าซื้อโดย Nano Nuclear Energy ในธุรกรรมที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้กับ Ultra Safe Nuclear การได้สิทธิบัตรชุดนี้ทำให้ Nano Nuclear Energy มีการคุ้มครองเพิ่มเติมสำหรับระบบผลิตพลังงานนิวเคลียร์แบบโมดูลาร์ที่มีขนาดกระทัดรัดและเคลื่อนย้ายได้ โดยรองรับการดำเนินงานในหลายรูปแบบผ่านการปรับเปลี่ยนแกนปฏิกรณ์ที่หลากหลาย และรองรับการประยุกต์ใช้งานทั้งในรูปแบบผลิตไฟฟ้าและให้กระบวนการความร้อน สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญานี้คาดว่าจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในการคุ้มครองไมโครรีแอคเตอร์แบบพกพาที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทได้แก่ ซีอุส และโอดินรวมทั้งเครื่องปฏิกรณ์ Kronos เอ็ม เอ็ม อาร์ และ Loki เอ็ม เอ็ม อาร์ ซึ่งทั้งหมดกำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา ระบบพลังงานดังกล่าวได้รับการออกแบบให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกและสามารถเรียกกลับได้ อีกทั้งยังพัฒนาระบบให้ทำงานแบบ passive เพื่อให้ระบบหล่อเย็นแกนปฏิกรณ์ภายใต้ทุกสถานการณ์ฉุกเฉินมีศักยภาพในการให้กำลังความร้อนได้ตั้งแต่ สิบถึงสี่สิบห้า เมกะวัตต์ความร้อน โดยมีแนวคิดเพื่อลดอุปกรณ์สมทบอื่นๆ ทำให้ขนาดสูงสุดของเครื่องปฏิกรณ์เล็กลงผ่านการออกแบบระบบหล่อเย็นที่เรียบง่ายยิ่งขึ้น และลดพื้นที่การติดตั้งโดยรวม นอกจากนี้การออกแบบที่จดสิทธิบัตรยังเปิดโอกาสให้ใช้งานไมโครรีแอคเตอร์หลายเครื่องร่วมกัน เพื่อปรับกำลังการผลิตพลังงาน หรือความต้องการกระบวนการความร้อนให้เหมาะสมตามความต้องการของแต่ละพื้นที่ การประยุกต์ใช้ระบบพลังงานเหล่านี้มีตั้งแต่การสนับสนุนกระบวนการอุตสาหกรรมที่ต้องการความปลอดภัยเช่นการทำเหมืองแร่ และการสกัดน้ำมัน และก๊าซการขับเคลื่อนเรือการให้พลังงานแก่ศูนย์ข้อมูลการสนับสนุนพลังงานแก่ชุมชนที่อยู่ห่างไกล การทำหน้าที่เป็นไมโครกริดแก่ประเทศหมู่เกาะไปจนถึงการรองรับฐานทัพทหารที่ต้องการพลังงานอย่างมั่นคง และตามความต้องการ เรามีความยินดีที่ได้ขยายพอร์ตทรัพย์สินทางปัญญาของเราด้วยสิทธิบัตรที่เพิ่งได้มานี้ ซึ่งจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งในการคุ้มครองเทคโนโลยีไมโครรีแอคเตอร์แบบพกพาและโมดูลาร์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท เจ ยู ผู้ก่อตั้ง และประธานของ Nano Nuclear Energy กล่าว การได้สิทธิบัตรที่จดทะเบียนทั้งในสหรัฐอเมริกาและระดับนานาชาติในครั้งนี้จะช่วยปกป้องเทคโนโลยีของเราในขณะที่เรายังคงพัฒนาปรับปรุง และผลักดันให้ระบบพลังงานนิวเคลียร์เหล่านี้เข้าสู่การสาธิตการขออนุญาตตามกฎระเบียบและการพาณิชย์ในที่สุด นอกจากนี้ยังเป็นการผลักดันเป้าหมายของเราที่จะวางตำแหน่งให้ Nano Nuclear Energy เป็นผู้นำระดับโลกด้านเทคโนโลยีพลังงานนิวเคลียร์ขั้นสูง ผมรู้สึกตื่นเต้นกับขีดความสามารถที่สิทธิบัตรที่เพิ่งได้มาจะนำมาเสริมการวิจัยและพัฒนาของเรา และการสนับสนุนที่สิทธิบัตรดังกล่าวจะมอบให้แก่ทีมเทคนิคของเราในขณะที่เราก้าวหน้าการพัฒนาระบบพลังงานแบบต่างๆของเรา เจมส์ วอลเกอร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเครื่องปฏิกรณ์ของบริษัทกล่าว การได้มาของสิทธิบัตรเหล่านี้ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของเราในการสร้างสรรค์นวัตกรรมในภาคพลังงานนิวเคลียร์ขั้นสูง และเน้นย้ำถึงความตั้งใจของเราที่จะผลักดันให้ Nano Nuclear Energy ก้าวขึ้นเป็นผู้เล่นชั้นนำระดับโลกในเทคโนโลยีพลังงานนิวเคลียร์ขั้นสูงการขยายพอร์ตทรัพย์สินทางปัญญาของเรามีเป้าหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาโซลูชันพลังงานนิวเคลียร์ยุคถัดไป ที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป และช่วยขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในอุตสาหกรรมนี้ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ